มาแล้วครับมาดูกันนะมาลุ้นกันว่าเป็นอะไรครับ มาลุ้นกันนะครับเป็นอะไร มาดูกันเนาะโอ้ โอเคนะครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมา unbox นะครับเป็น กล่องอะไรไปดูกันนะครับ นี่นะครับอยู่ที่ เอ็ม พี Speed Shop นะครับไม่รู้ว่าใครส่งอะไรมานะ ก็มา
หากันไกลอ่ะ
เอา ช่างตี้กำลังจะทำการเปิดนะฮะเรามาลุ้นกันเลยนะครับว่าอะไรเนี่ย สายเมฆก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะ
มาลุ้นกันครับว่ามันจะแตกหรือไม่แตก
มาดูกันครับมาดูกัน ดูหน้าช่างก่อนนะโอ้โหเอาแล้วนะครับโอ้ชิ้น แรกนะฮะเฮ้ยมันต้องตัดแบบเสี่ยงสักหน่อยครับว่ามันอาจจะตุ้มตามได้โอ้โหมาแล้ว
ไหนคัตเตอร์อยู่ไหนล่ะ
คัตเตอร์ครับ
ลุ้นกล่องนี้ก่อน
มาดูการแหกของพี่ครับ เปิดออกมามีแต่ผ้าห่ม
ครับก็กินเปิดออกมาแต่
โอ้นี่ก็กล่องนะครับนี่ก็กล่อง มาเฮ้ย ยามาฮ่ามาแล้ว
แสดงว่ามันอัดมาดีเติบอยู่
ยามาฮ่ามาครับ
เดี๋ยวบอกเลยว่าแกกมันละมีสองตอนหน่อย
มาแล้วครับมาดูกันนะมาลุ้นกันว่าเป็นอะไรครับ มาลุ้นกันนะครับเป็นอะไร มาดูกันเนาะโอ้ โอเคนะครับกล่องโฟมนะฮะ
ๆงานดิบ
งานดิบฮะงานดิบนี่ต้องกินดิบๆได้ไหม
ต้องขมด้วยถึงอร่อย
โอ้ นะครับนี่คือชุดแฟริ่งของ หกห้าศูนย์ อาร์ เอฟ นะครับ เป็น แฟริ่งพิเศษนะครับ
ห้าศูนย์สามอา
อาร์ เอฟ อาร์ เอฟ แล้วกัน อาร์ เอฟ แล้วกัน โอ้งานสีนะฮะ เสียงอะไรครับ เหมือนฝนจะตกนะ อันนี้คือส่วนส่วนส่วนของอกนะครับพวกเล่นกล้ามเขาก็จะชอบกินนะครับพวกอกไก่นะมาลองกินอกรถลองดูนะฮะจะเป็นยังไง นี่ก็เป็นอกงานดิบนะครับ ค่อนข้างที่จะขิวเนาะ ขิวมากเลยนะฮะอยากให้เพื่อนๆที่ชมคลิปได้กินนะครับ
เก้า บาง
อืมโอ้ อะไรวะเนี่ย
มันเป็น
หอยหอย
หอยรอยเขาโป๊
อ่าโอเคครับชิ้นชิ้นแรกเราได้แล้ว ได้อยู่ได้อยู่เมฆได้อยู่ ถือว่า เนี่ย ชุดแฟริ่งตรงนี้ไม่ใช่นะครับเป็นของ S พัน ดับเบิล อาร์
มันเป็นชุดหน้าชุดหน้า
มาดู นี่จะเป็น
ชุดหน้า
มาคิวคิวหน้ามาไหมคิวหน้ามาอ๋อมา
มาครับมามา มาชุดหน้าพร้อมโคมไฟโปรเจคเตอร์
โอ้ย
สองดวงเน้น
คิว คิวอะไรครับ
คิวคนถ่ายครับ
เอาชิบหายแล้วลำมวยรอเลยครับจังหวะนี้ โอ้
มีผลหน้าหน่อย
หน้าตาค่อนข้างที่จะ
ดีไซน์ดี
หล่อเหลาเอาการ ครับ อันนี้ก็งานติดติดตั้งชิวมาให้นะครับชิว ชิวตัวนี้มันจะคล้ายของ ซี บี อาร์ พันนะครับใส่ของ ซี บี อาร์ พันไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นชิวเฉพาะของทางร้านเลยนะครับเท่าที่ผมดูจากการรีวิวของคลิป คนที่เคยใส่ก่อนนะ
แน่นอน
อ่า นี่ก็ปาดอะไรใส่อันนี้เป็นยางนะเอ้ยตอนแรกผมนึกว่าใส่โคมไฟหน้าของ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับแต่ที่จริงไม่ใช่ครับเพื่อน
ไฟโปรเจคเตอร์
มันจะเป็นไฟ ไฟส่องกลบนะครับ ไหนๆคือคือให้ดูดีๆดิมันเป็นหน้าตายังไง โอ้หน้าตาคล้ายๆ ซี บี อาร์ พันนะครับค่อนข้างที่จะแก้วมากเลยนะฮะ ชิวหน้านี่เสี่ยเมฆก็ต้องใส่ตัวนี้ไปยาวๆนะครับยาวๆถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องหุ้มประหลอดเอานะครับ เอาเร็วๆกูรอลุ้นอยู่ลีลาช่างอ่ะ มาต่อไปหมดแล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยวๆ
คู่มือคู่มือการติดตั้ง
อ๋อแถมคู่มือมาด้วยไหมนี่คู่มือก็มา เอาเอาไป
อีกครับ
มีหลายอยู่
คู่มือนะฮะ อะไรโอ้แถมให้เยอะแท้
มีหลายส่วนมีหลายส่วนเอานิ้วไปก่อน
เอาเหรอ เอาไปครับเรามาดูกล่องที่สองกันเลยนะฮะ กล่องที่สองกันเลยว่ามีอะไรอยู่ในกล่องนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็น หมอนข้างนะครับถ้าจะไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นหมอนข้าง มาได้ดุกมาแล้ว โทรศัพท์ไม่ร้อนวะ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราจะทำการถ่ายคลิปลงช่องนะครับโดย before and after นะครับใช่ไหมมี่
ถ้าเบิ้งตอน
ทำสีมาแดงดูคติ
แดงดูสิ
แดงดูคตินะครับ ได้ไปจดทะเบียนเปลี่ยนสีไหม
บอก
ไปเบิ่งชะโลกเลยยังว่าขึ้นกับสีแดง
สีแดงสีแดง
โอเคนะฮะ
จดเสียเวลาโอนเข้าไปเปลี่ยนสีแจ้งเปลี่ยนสี
อ๋อ
สีดูหุ้ม
อะไรนะสีอะไรนะพ่อไหน
สีดูหุ้ม
สีดูหุ้ม
ขึ้นดูยี
อ้าวชิบหายแล้วนะครับก็ต้องไปฉีดใส่เสียง
โอ้โห
ใส่ดุกมาแล้วครับมือสังหาร ได้อะไรมาวันนี้ดุก
ไก่กับหมูสามชั้น
จัดไปเลยครับน้องชายดุก นะครับเชฟประจำกลุ่มนะครับ
แต่ลูกค้า
หืม ดังยอดไปแล้ว
นี่ ก็หัก ไหนหลอดไฟอ่ะเมฆ
ไฟ
เป็นหลอดไฟยังไงขอดูหน่อย ไหน
ไฟโปรเจคเตอร์
เอ้ยมันเป็นโคมโปรเจคเตอร์ เฮ้ยอันนี้ก็เป็นงานสร้างนี่นะ
ทางงาน
เออไหนดูจากตัวนี้
งานท้าย
อ๋ออันนี้ก็จะท้ายครับ ท้ายแหลมไหม
แหลมมีที่เปิดบอกมาให้ด้วย
อือหือ อันนี้เป็นคนละงานของจากสำนักที่หน่อยสู้ตึงใช่ไหมเป็นคนละสำนักกันใช่ไหม
งานของ เอ็น ซี Motorbike ครับ
อ๋อไม่ใช่ของพี่หน่อยเนาะ
ไม่ใช่ครับผม
อ๋อ โอ้
ไฟโปรเจคเตอร์ก็ได้มาแบบนี้เลยสองดวงครับเมื่อกี้
ทำมาอย่างนี้นี่รู้สึกว่าจ่าทีเมฆก็ใจสั่นเหมือนกันนะเห็นรูปทรง นะครับ
นี่
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองครับโอ้
มาเป็นสองดวงครับ
เพื่อนๆคนไหนที่ไม่เคยเห็นนะครับดูครับรถที่แปลงมาชุดหน้ามันจะเป็นไฟหลอดโปรเจคเตอร์มาให้อย่างนี้นะดูแล้วน่าจะโคตรสว่างนะพี่ว่านะ
สว่าง เห็นเขาบอกว่าได้ปิดไปข้างนึงครับไฟ
มากๆไม่ต้องปิดเราชอบส่องตาอยู่แล้วครับเสี่ยเมฆ มีอะไรนี่จะเป็นชุดอะไร
คิดบอก
เบาะนี่จะเป็นเบาะตัวไหนเป็นเบาะสองตอนใช่ไหม
บอก สองตอนครับ แล้วก็มีตูดมดด้วย
เบาะเบาะนี้ไม่ใส่ครับเพราะว่าส่วนมากไม่ซ้อนอยู่แล้วไม่ซ้อนนะไม่บา
เมียไม่ให้ซ้อนครับ
อ๋อเมียไม่ซ้อนนะครับดีนะไม่ถอดทักเท้าทิ้ง
ซ้อนได้แต่สาว
อ๋อ
ทำกับน้อยเหยียบแตก
ปุ๊นะครับ
เอา
โปรเจคเตอร์นะครับ หลอดไฟสองกลบนะครับ ช่วงที่รถยังทำสีไม่เสร็จก็ฝนตกก็ช่างที่ก็จะทำการ ดี ไอ วาย ใส่กับหม้อแบตนะครับก็จะไปใต้กบก่อนนะครับในการ
อันนี้เป็นตูดมด
สูตรมดนะครับ งานดิบสูตรมด เมฆราคาเท่าไหร่นะชุดนี้
ชุดนี้ทั้งชุดอยู่ที่สองหมื่นห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าร้อยมี มีโปรโมชั่นอะไรไหม
โปรโมชั่น
ถ้างานสีนี่เท่าไหร่
งานสีเขาไม่ทำสีครับ ร้านเขาจะทำแต่งานดิบออกมาให้เราทำสีเอง
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะครับ เขาเรียกว่าเป็นอ่า number one เมืองเลยนะหนึ่งเดียวในเมืองเลยที่จะทำแปลงชุดนี้นะ
แมนแล้ว
อ่าต้องการไม่เหมือนใครอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนใคร
ตอนแรกก็ลังเลอยู่นานว่าตัวพันใช่ไหมอันนี้ก็ตัวนี้สุดก็เอาตัวนี้ให้มันสุดแล้วกันนะครับ
ใช่
ตามสไตล์เอ้ยอยู่ดีๆมีคัตเตอร์นะปึ๊บในใส่เบาะนะ มา เบาะดีไหมหนังกลับไหม
งานดิบ
นะครับหนังวัวตายในท้องแม่สามเดือนนะครับ
ขายึด ขายึด
ขายยึดอะไร ขายยึดอะไรที่
ขายึดเบาะ ขายึดเบาะเบาะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับเพื่อน
ยึดเบาะสองตอนนะ
เบาะสองตอนนะครับ
ให้มัน
มียางกระติ้วนะครับ
ให้คนซ้อนมันซ้อน
นี่คือบ่ออะไรนะบ่อหนัง
เบาะหนังกลับ หนังวัวตายในท้องแม่สามเดือน ใช่ไหม ค่อนข้างที่จะกิน
เห็น
นี่นะเพื่อนๆมาดูครับ อือหือ ดูครับตัวนี้เป็นหน้าทรงเรียกว่าหน้าทรง ซี บี อาร์ พัน เดี๋ยวทำสีเสร็จนะครับจะขออนุญาตจอดเทียบกับรถพี่บอยนะครับงานสองงานระหว่างงานของพี่หน่อยชุดตึงและงานของอะไรนะเมฆ
เอ็น ซี Motorbike ครับ
เอ็นซี Motorbike นะฮะมาดูกันนะครับว่า สองงานนี้เป็นยังไงนะฮะแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆใช้ได้นะฮะ
ตรงนี้
โอเคนะครับเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับและก็ทีมงาน เอ็ม ที Speed Shop นะครับขอจบคลิปนี้ครับแล้วแล้วก็ช่องอะไรนะ
เอ็ม ที Racing ครับ
เอ็มที Racing นะครับเดี๋ยวจะกลับมาพังงานอีกครั้งนะครับเร็วๆนี้ coming soon นะครับสวัสดีครับ